ฉันก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้ ถ้าในความจริงสองเรามีอันห่างไกล ผลลัพธ์ที่เกิดกับใจ ก็คงมันตายจากกัน ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ สมมุติว่า ว่า เราใครคบกัน ขอบคุณครับ แปลว่าอะไรครับยากำเต้าคืออะไร
รอเรือมาเยอะมาก
สมมติว่าอะไรนะ ขอภาษากรุงเทพได้ไหมฮะ อะไรโกยๆนะ พี่เพลงอะไรนะ
เดี๋ยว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 
เพลงอะไรก็ได้
เดี๋ยว คุณพี่ขอให้ไรอันกาบบัณฑิตร้องเพลงของล็อกของคอย
เฮ้ยทำไมแปลออกอ่ะ
ผมไม่ใช่คนในนั้นนะ
เออ
ผมอยู่แถวๆนั้นเฉยๆครับ
อ๋ออยู่แล้วแรกนั้น ร้องไงเพลงเมื่อกี้
ร้องยังไงพี่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ ยังไงอะ
อะไรนะอะไรตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก อ๋ออันนี้
จ๋าเซ็งเหรอ
ไรอันครับ
จ๋า
เบิงเบิงไปบนไดก็งามเด้ล่ะเนี่ยแล้วก็กองก็ไม่มาให้ผมเก้อซะอย่างนั้น
ขอบคุณครับ ครับ ไม่เคยเลยครับไม่เคย
ไม่เคยอะไรฮะ
ไม่เคยฟังเพลงเมื่อกี้
ถ้าถ้าไม่บอกมาผมไม่รู้เนี่ย
เอาต้องเคยได้ไงแต่ก็คนไม่เคยอะ
โอ้ มีการบังคับกันด้วย
บังคับไม่เคยด้วย
พี่ครับ พี่ครับผมขออนุญาตนะครับพี่ครับคือไรอันไม่เคยจริงๆครับผม
นี่เดี๋ยว ไม่เคยจริงๆพี่
ตอน ไม่เคย
ไม่เคยเลย
<laughs> เนี่ยไอ้คำว่าไม่เคยจริงๆของเราเนี่ยทำให้คนหลายๆคนคิดเหมือนผมเลย <laughs> คือไม่เคยฟังเพลงแบบนี้เลย
ไม่เคยฟังเพลงนี้เลยครับคุณพี่
เนี่ย อ่านจดหมายดีกว่าอย่าไปสน
ต้องเคยด้วย
อย่าอย่าไปฟังเขาเลย
เดี๋ยวซื้อเคยไปฝากแล้วกันพี่
เดี๋ยวไปคุยที่หลังกับพี่คนเนี้ย
อืม น้ำท่วมเหรอฮะ
เอาที่ไหนครับเนี่ย
น้ำท่วมบ้านพี่เขา
เพลงใช่ไหม
น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแรงพี่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแรงเสียงดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตาพี่นี้น้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาไหลคลอสายชน รอวันเธอว่างด้วย ขอเวลาสามนาที บอกกับพี่ตรงไปที่ไหนไม่รู้ มา น้องรักใคร อยู่ เปิดใจให้รู้เสียเลยดีกว่ หนอรู้ไหมหนอ พี่รอเวลา รอวันควันตาวางรัก จะขอสมัครเป็นแฟนขวัญตา จะขอสมัครเป็นแฟนขวัญตา มีเวลาให้พี่บ้างไหมจะมีเวลาให้พี่บ้างไหม
แม่ ดูตามมือ
โอเค เดี๋ยวจะยืดไปกว่านี้ขอบคุณครับ
นอกจากร้องเพลงได้แล้วให้จังหวะเก่งซะด้วย
ขอบคุณครับ จ้ะขอบคุณครับมาเดี๋ยวร้องเพลงเร็วกันต่อสักสอง